สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้อยู่ อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำมานนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมาน ที่จังหวัดเลย มาเลาะเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติครับผม อู้เขาล่องแพอยู่ไกลๆ เห็นบ่นอ <laughs> กล้องบ่ดีปานใดครับ บ่ค่อยชัดดอก ถ่ายไกลบ่เห็น บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับผม ตื้อตื้อตื้อ เป็นหน้าแล้งครับ ต้นไม้ก็บ่เขียวปานใด <laughs> น้ำก็เริ่มบกลงแหน่แล้วครับ นี่เบิ่งกันนะ นี่ครับ แดด ตอนเย็นครับผม แดดยามมื้อแลง แดดร่มลมตก บรรยากาศดีครับ มีเสียงนกฮ้องพร้อมเด้ ผู้ใดผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ครับผม พักผ่อน <laughs>